ค่ะก็คนเรานะคะอายุมากขึ้นเรื่อยๆฝนว่าเราจะกังวลเรื่องอะไรกันบ้างนะคะก็หลายๆคนก็อาจจะกังวลในเรื่องผิวพรรณความสวยความงามต่างๆน้อยคนที่จะเป็นห่วงในเรื่องกระดูกหรือว่าไขข้อของตัวเองนะคะยิ่งคนอายุสี่สิบขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะฝนตอนนี้ก็ขึ้นเลขสี่แล้วเหมือนกันนะคะทำให้เรารู้สึกว่าคอลลาเจนมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ ผู้หญิงที่เหมือนกับว่าเริ่มมีปัญหาในเรื่องนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นฝนก็เลยอยากจะแนะนำคอลลาเจนตัวนี้นะคะนั่นก็คือ Momoko Collagen นั่นเองค่ะความเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อทานไปแล้วอย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของผมนะคะผมจะสุขภาพดีขึ้นแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าขึ้นเลขสี่ผมจะงอกเร็วแต่พอกินตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยทำไมผมงอกช้าลงนะคะทำให้ผมสุขภาพคุณดีขึ้นแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเล็บนะคะเล็บยาวเร็วขึ้นไม่น่าเชื่อเล็บก็เป็นส่วนหนึ่งของกระดูกเหมือนกันนะคะแสดงว่ามันไปช่วยสร้างเสริมทำให้เล็บยาวขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นเร็วแล้วก็กระดูกของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เราสัมผัสได้แบบเห็นเป็นแบบรูปธรรมเลยอะค่ะค่ะกินยังไงโอ้มันง่ายมากๆง่ายนิดเดียวนะคะช่วงเช้าๆเนี่ยฝนจะบางทีอะมันเร่งรีบนะคะฝนก็จะ ผสมใส่กับกาแฟนะคะหรือว่าโกโก้ที่ฝนทานอยู่เป็นประจำทุกวันนะคะแล้วคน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 แล้วก็ดื่มเท่านั้นเองนะคะค่ะแล้วก็คอลลาเจนที่มีชื่อเสียงที่คนมักจะเอ่อมักจะไปซื้อทานเนี่ยนะคะส่วนมากก็จะต้องเป็นคอลลาเจนที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาจะแบบมีชื่อเสียงในด้านนี้มากตัวนี้เลยค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นคุณไม่ต้องไปเองนะคะค่ะแล้ว Momoko Collagen นี้นะคะเป็น ไดเปปไทด์นะคะซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดสามารถซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างรวดเร็วและที่สำคัญนะคะมันเป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดค่ะเพราะฉะนั้นใครที่แพ้อาหารทะเลก็สามารถทานได้ด้วยนะคะและแน่นอนนะคะหนึ่งกระป๋องเนี่ยค่ะราคาแค่กระป๋องเดียวนะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะกระป๋องเดียวหกร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าสั่งซื้อหกกระป๋องนะคะในราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นและยังไม่พอนะคะคุณยังจะได้ แอล สาม ไปอีกสองกล่องนะคะรวมทั้งหมดเป็นแปดชิ้นในราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นรีบเลยนะคะเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ